สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นแพ็กเกจของขนมกระดาษนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบว่า พูดว่าเอ๊ะแค่แพ็กเกจขนมกระดาษแล้วจะมารีวิวทำกันทำไมอะไรประมาณนั้นนะ เราแค่รีวิวให้เพื่อนๆเฉยๆนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยกินเราก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า มันมีแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าใส่อะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ แบบว่า ขนมกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่อะไรไปบ้างทำยังไงอะไร อะไรประมาณนั้นนะก็นี่นะคะเป็นด้านหน้าของแพ็กเกจของขนมกระดาษนะคะ รสพีชนะ กลิ่นยัง เป็นพีชเลย sweet โซ sweet อะไรนี่แหละ อ่านไม่ออก <laughs> ก็ เขาเขียนว่าขนมกระดาษกลิ่นพีชตา คูลเลอร์หรืออะไรเนี่ยถ้าผิดขอไปนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ แป้งสาลี 86 สตาร์ช 33 อะไรประมาณนั้นนะคะก็หาเวลาเพื่อนๆจะซื้ออะไรประมาณอันนี้ถ้าเพื่อนๆจะซื้ออะไรนะคะต้องดูด้านหลังให้เรียบร้อยก่อน คือเวลาเราซื้ออะไรเราก็ดูนะถ้าเป็นของขนมกระดาษ เราสามารถรู้ได้เลยว่าอันนี้ไม่ได้เป็นของแท้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปพีชตรงนี้ นี่นะ คือที่เราไปซื้อมาใช่ไหมคือมันมีรสนี้รสเดียวเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีเป็น peach flower ใช่ป่ะ นี่นะคะที่มันเขียนตรงนี้ไว้นะ แล้วก็จะมีรูปพีชตรงนี้นะคะ แพ็กเกจนะคะเราก็ ลงไป เมื่อกี้ คือซองหนึ่งมี12แผ่นนะคะ น้ำหนัก สุทธิ25 กรัมนะคะ โอเค อะไรประมาณนั้นเนาะ กลิ่นยังอยู่ คลิปนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวเป็นแพ็กเกจของขนมกระกาดอย่างเดียวนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นไอตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ย้ายเรา นะคะก็เราก็จะมารีวิวเป็นเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะนี่ ของ Made in China ใช่ไหม นะคะเป็นของ Made in China แน่นอนเนาะใช่ไหมเอ่ย เนี่ยตรงนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อ่านไม่ได้นะคะ ต่อไป นี่ให้ดูแค่นี้นะ แล้ว ก็มีหลายหน้าให้ไอ้นั่นกันเลยนะคะ น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาไม่อินไชน่าเนี่ย นี่นะ ก็จะมีคำเตือนต่างๆ นะคะ <coughs> อุ้ย นี่นะคะ มันมีอยู่9แผ่นนะ นับแล้วนะคะ นี่ อันนี้มี9แผ่น อันนี้มี12แผ่น อันนี้เราก็รีวิวไป อันนี้ลืมทิ้งนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ ก็ขอเก็บไว้นะคะ ไม่ได้เป็นคนโรคจิตนะคะ ถ้าแบบว่าอยากจะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวเราไม่รู้ไงว่าเรารีวิว รสไหนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไม่รู้ เดี๋ยวเราลืม นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็ สีชมพูชมพูเนาะ ไม่ใช่สลามไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่นี้นะคะเป็นกาวผสมครีม ต่อไป อันนี้นะคะ ค่ะนี้นะคะ เพื่อนให้นะคะ ชื่อ ดิวนั่นเอง ให้มาวันพฤหัสหรือไม่ก็วันพุธนี่แหละ ค่ะ ก็จะมารีวิวกันเลยนะ นี่นะคะ มันก็จะเขียนว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ค่ะ ก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เขียนว่า Happy New แล้วตรงนี้ก็อ่านว่าอะไรไม่รู้ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น รูป คน รูปคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบว่างเปล่าเนาะ ไม่มีอะไรนะคะ นี่นะ นี่เนะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชี่ที่ทำเองนะคะ แต่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะนี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ในถุงมันไม่ slow อะแต่ของจริงมันก็ slow นะคะ ขอบีบไม่ว่าอันนี้ ทำเอง ไม่รู้มันจะทำเป็นแพ็กเกจไหม ก็เดี๋ยวเราจะแกะออกให้ดูกันนะ จะรีบรีวิวแล้ว จะแกะออกให้ดู มันก็ slow นิดนึงนะ แต่ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า นี่โอ้ แพ็กเกจยับ ช่างเถอะ ก็นี่นะคะก็แกะออกมาแล้ว slow นะเนี่ย จริงๆ มัน slow นิดๆหน่อยๆ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับของที่เรารีวิวในวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องน้ำฝน Channel นะคะพอดี sub ลดเหลือ 50 แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ กดติดตามหรือกด sub นั่นเองนะคะ ก็กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย แอบเดาเยอะ